สำหรับคลิปนี้เราจะมาต่อในการตีโจทย์จับมือบันทึกทีละรายการของโจทย์โบนัสนะคะ ซึ่งถ้าจากตอนที่ 1 นั้นเราจะพบว่าเราได้ทำการวิเคราะห์ของ รายการตั้งแต่วันที่ 1 มกรานะคะ ไปจนถึงวันที่ 20 มกราคมนะคะ ที่เราบันทึกลงไปในสมุดรายวัน ซึ่งหน้าตาออกมาของสมุดรายวันทั่วไป เราก็จะมีตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 20 นะคะ แล้วก็นำรายการต่างๆเหล่านี้ผ่านเข้าไปยังบัญชีแยกประเภทแล้ว ทีนี้เราจะมาต่อกันค่ะ หลังจากนั้นวันที่ถัดมาก็คือวันที่ 25 นะคะ วันที่ 25 ส่งบิลเรียกเก็บเงินค่าบริการค่าขนส่งจากนายปิติ 18,500 บาท แต่ยังไม่ได้รับเงินสด รายการนี้ไม่ยากเลยค่ะ เราจะมาทำการวิเคราะห์ ในกรณีที่เจอโจทย์ที่เขียนว่าส่งบิลเรียกเก็บเงินนะคะ อันนี้เก็บเงินค่าบริการขนส่งสินค้า และจะมีข้อความที่ต่อท้ายคือยังไม่ได้รับเงินนะคะ ในลักษณะแบบนี้นั่นหมายความว่ากิจการนะคะให้บริการขนส่งสินค้ากับนายปิติไปแล้ว แต่ว่า นายปิติยังไม่ได้จ่ายชำระเงิน ดังนั้นกิจการก็เลยทำการส่งบิลเรียกเก็บเงินค่าบริการ ดังนั้นบัญชีนี้เราก็จะตีความหมายว่าส่งบิลเรียกเก็บนั้นมันจะกระทบบัญชีก็คือบัญชีลูกหนี้การค้าค่ะนะคะ ดังนั้นในกรณีนี้โจทย์ข้อนี้เราจะทำการวิเคราะห์คือเราจะทำการบันทึกบัญชีที่กระทบตัวแรกก็คือบัญชีลูกหนี้การค้า และบัญชีลูกหนี้การค้านั้นเป็นหมวด1สินทรัพย์ ดังนั้นลูกหนี้การค้าในกิจการเพิ่มขึ้น ถูกไหมคะ หมวด1สินทรัพย์และเป็นลูกหนี้การค้า และลูกหนี้การค้าเพิ่มขึ้น กิจการจะบันทึกไว้ด้านเดบิต และอีกบัญชีหนึ่งที่กระทบก็คือบริการขนส่งสินค้า อันนี้ถือเป็นหมวด4 รายได้ของกิจการที่กิจการให้บริการขนส่งสินค้า ดังนั้นก็จะกระทบบัญชีคือหมวด4 รายได้ของกิจการเพิ่มขึ้น พอรายได้กิจการเพิ่มขึ้นก็บันทึกด้านเครดิตนะคะ ดังนั้นรายการดังกล่าวเราจะนำรายการจากการวิเคราะห์ดังกล่าวมาทำการบันทึกบัญชีในสมุดรายวันดังนี้ค่ะ เราก็จะเขียนวันที่ 25 มกราคม 2519 เราจะบันทึกบัญชีโดยเดบิตลูกหนี้การค้ารหัส 103 ซึ่งตรงนี้เราสามารถมาจากโจทย์ได้เลยนะคะ เท่ากับ 18,500 บาท เครดิต รายได้ค่าบริการขนส่งสินค้า 401 18,500 บาท และเขียนคำอธิบายว่าส่งบิลเรียกเก็บค่าบริการขนส่งสินค้านั่นเองนะคะ ต่อจากนั้นเมื่อเราเขียนในสมุดรายวันเรียบร้อย ตอนนี้มันจะอยู่ในหน้าที่ 2 แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนั้นที่เราเขียนหน้าที่ 1 มันเต็มแล้ว เราก็จะมาต่อหน้าที่ 2 ได้เลยนะคะ ทีนี้บัญชีแยกประเภทเล่มแรกก็คือไปที่ลูกหนี้การค้ารหัส 103 เราก็ไปเปิดบัญชีแยกประเภททั่วไป เจอบัญชีลูกหนี้การค้าและรหัส 103 นะคะ ลูกหนี้การค้าในสมุดรายวันทั่วไป เราบันทึกไว้ด้านเดบิตด้วยมูลค่าเท่ากับ 18,500 บาท ดังนั้นเราก็จะบันทึกบัญชีแยกประเภทลูกหนี้การค้าด้านเดบิตโดยเขียนที่ 15 มกราคม 25X9 และในช่องรายการเขียนว่าเป็นชื่อบัญชีฝั่งตรงข้ามคือรายได้ค่าบริการขนส่งสินค้า และเอามาจากสมุดรายวันหน้าที่ 2 18,500 บาท แสดงว่ารายการนี้เราลงในบัญชีแยกประเภทแล้ว ต่อไปเราไปบัญชีด้านเครดิตคือรายได้ค่าบริการขนส่งสินค้า เราก็ไปเปิดบัญชีแยกประเภทจนเจอบัญชีรายได้บริการขนส่งสินค้า รหัสผังบัญชีอยู่ที่ 401 ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะลงต่อจากรายการต่างๆที่เราลงมาแล้วแต่ต้นเราก็จะเขียนวันที่ 25 มกราคม 25x9 และเราจะเขียนว่ารายได้ค่าขนส่งสินค้า เราก็จะเขียนชื่อบัญชีฝั่งตรงข้ามว่าได้มาเป็นกรณีลูกหนี้การค้าจากสมุดรายวันหน้า 2 ค่ะ 18,500 บาท
สำหรับรายการต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์โจทย์ของวันที่ 26 ค่ะ กิจการกู้เงินมาจากธนาคาร 200,000 บาท เอาเงินกู้ที่ได้มานั้นนำฝากธนาคารทันที รายการนี้ไม่ซับซ้อนและไม่ยากเลยค่ะ ดังนั้นบัญชีที่กระทบตัวแรกก็คือบัญชีอะไรคะ บัญชีเงินฝากธนาคารค่ะนะคะ ก็คือบัญชีเงินฝากธนาคารถูกไหมคะ เงินฝากธนาคารถือเป็นหมวดหนึ่งสินทรัพย์ค่ะ ในเมื่อกู้มาได้เสร็จปั๊บนำฝากธนาคารทันที แสดงว่าเงินฝากธนาคารหมวดหนึ่งสินทรัพย์เพิ่มไหมคะ เพิ่ม ดังนั้นบัญชีเงินฝากธนาคารกิจการจะบันทึกด้านเดบิต ทีนี้ต่อมาบัญชีที่กระทบอีกตัวหนึ่งคืออะไรคะ บัญชีเงินกู้ ทีนี้บัญชีเงินกู้ถ้าหัดสังเกตอยู่ใน ตัวผังบัญชีนะคะ มันจะมีตัวหนึ่งก็คือเงินกู้ระยะยาว แสดงว่าเงินกู้ที่เรากู้จากธนาคารข้อนี้เราจะเอาเข้าบัญชีเงินกู้ระยะยาว และเป็นรหัสผังบัญชีคือ 203 ดังนั้นเงินกู้ระยะยาวถือเป็นหมวด 2 หนี้สิน เงินกู้ของกิจการเพิ่มค่ะ เพราะเราไปกู้ยืมเงินมา ดังนั้นถ้าหนี้สินเพิ่มบันทึกด้านเครดิต ดังนั้นการวิเคราะห์รายการของวันที่ 26 เราจึงนำมาวิธีการบันทึกบัญชีในสมุดรายวันทั่วไปดังนี้ค่ะ ในสมุดรายวันทั่วไปเราจะเขียน 26 มกราคมปี X9 เราจะทำการเดบิตเงินฝากธนาคาร เพราะอย่าลืมนะคะโจทย์บอกว่ากู้เสร็จนำเงินฝากธนาคารทันที เพราะฉะนั้นเงินฝากธนาคารเพิ่มบันทึกด้านเดบิตค่ะ แล้วก็รหัส 102 สามารถดูได้จากผังบัญชีในโจทย์ได้เลย และจะลงตัวเลขด้านเดบิตเท่ากับ 200,000 บาท ในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งที่เราวิเคราะห์มีหนี้สินเพิ่มขึ้นคือเงินกู้ระยะยาวนะ ถ้าหนี้สินเพิ่มบันทึกด้านเครดิต แล้วก็เครดิตเงินกู้ระยะยาว รหัสผังบัญชีคือ 203 ค่ะ ด้วยยอดเงินเท่ากับ 200,000 บาท เขียนคำอธิบายสั้นๆค่ะ กู้เงินมาจากธนาคารและนำฝากธนาคารทันที ต่อจากนั้นเราเอาเข้าบัญชีแยกประเภท บัญชีแรกค่ะที่จะเข้าคือบัญชีเงินฝากธนาคารรหัส 102 ค่ะ เราก็เปิดบัญชีแยกประเภทไปเจอบัญชีเงินฝากธนาคารรหัส 102 ค่ะ ในข้อนี้กิจการจะบันทึกในวันที่ 26 ด้านเดบิตนะ กัญญาก็จะเขียนวันที่ 26 มกราคม 25x9 และเงินฝากธนาคารที่เพิ่มมานั้นเวลาชื่อช่องรายการ เราจะเขียนชื่อบัญชีฝั่งตรงข้าม นั่นก็คือเงินกู้ระยะยาวค่ะ และมาจากสมุดรายวันหน้าที่ 2 ค่ะ แล้วกรอกข้อมูลลงไปค่ะ ว่าได้เงินฝากธนาคารนะคะ อยู่ที่ 200,000 บาท โอเค ทีนี้ไปต่อค่ะ บัญชีด้านอยู่เครดิต เราจะไปเปิดบัญชีแยกประเภท เงินกู้ระยะยาวรหัส 203 นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้พอเราเปิดบัญชีแยกประเภทเสร็จ เราก็เจอบัญชีเงินกู้ระยะยาวและรหัส 203 นะคะ 203 ตามผังบัญชีเลยค่ะ ต่อจากนั้นมันถูกบันทึกด้านไหนคะ เครดิต เราก็ลงด้านเครดิต โดยเขียนวันที่ 26 มกราคม 25x9 และคำอธิบายตรงช่องรายการเขียนชื่อบัญชีฝั่งตรงข้ามค่ะ ก็คือเงินฝากธนาคารมาจากสมุดรายวันหน้า 2 ค่ะ และด้วยมูลค่ากับ 200,000 บาท
ทีนี้เป็นรายการวิเคราะห์ของวันสุดท้ายคือวันที่ 30 มกราคมของปี 25x9 กิจการจ่ายเช็ค กิจการจ่ายเป็นเช็ค เป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์จำนวน 3,100 บาทใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะต้องทำการวิเคราะห์ว่ามันกระทบกี่บัญชีนะคะ ถ้าจ่ายเป็นเช็คแสดงว่ากระทบบัญชีเงินฝากธนาคารค่ะ กระทบบัญชีเงินฝากธนาคาร และอีกบัญชีหนึ่งคือจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ อันนี้เราก็ไปสังเกตที่ผังบัญชี ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ที่มันจะกระทบเข้าบัญชี 504 คือค่าสาธารณูปโภค ดังนั้นก็ขอให้ทุกคน
ไม่ต้องกังวลว่าจะตั้งชื่อบัญชีผิดไหม แค่ไปสังเกตที่ตรงผังบัญชีค่ะ แล้วเราจะรู้ว่ามันจะมีเหมือนแนวทางที่เราพอจะได้รู้ว่าบัญชีที่กระทบนั่นคือบัญชีอะไรนะคะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์ต่อดีกว่าค่ะ ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ถือเป็นหมวด 5 ค่าใช้จ่าย ดังนั้นถ้าค่าจ่ายของกิจการเพิ่ม กิจการจะบันทึกด้านเดบิตนะคะ และในขณะเดียวกันกิจการจ่ายเป็นเช็ค กัญญาณัฐบอกว่าถ้าจ่ายเป็นเช็คมันก็คือกระทบเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร และบัญชีเงินฝากธนาคารนี้เป็นหมวด 1 สินทรัพย์ และจ่ายเป็นเช็คเงินฝากธนาคารลดไหมคะ ลด ถ้าลดบันทึกด้านเครดิต ดังนั้นก็เลยนำมาสู่การบันทึกบัญชีในวันที่ 30 มกราคมปี X9 โดยเดบิตค่าสาธารณูปโภค 504 เครดิตเงินฝากธนาคาร 102 ด้วยยอดเงินเท่ากับ 3,100 บาท เขียนคำอธิบายสั้นๆว่าจ่ายค่าสาธารณูปโภค จ่ายค่าสาธารณูปโภคเป็นเช็คค่ะ ต่อจากนั้นนำรายการจากสมุดรายวันทั่วไปไปผ่านยังบัญชีแยก ต่อจากนั้นนะคะ จากสมุดรายวันทั่วไป เราจะเอารายการดังกล่าวของวันที่ 30 มกราคมปี X9 ไปทำการลงในบัญชีแยกประเภทดังนี้ค่ะ บัญชีแรกที่เราจะไปหยิบก็คือบัญชีค่าสาธารณูปโภครหัส 504 ให้ทุกคนไปเปิดบัญชีแยกประเภท แล้วก็ไปเจอค่าสาธารณูปโภค แล้วให้รหัสเป็น 504 ใช่ไหมคะ เราบันทึกในสมุดรายวันทั่วไปเนี่ย เราบันทึกไว้ด้านเดบิตเท่ากับ 3,100 บาท เราก็จะเอารายการดังกล่าวตรงนี้ค่ะ มาบันทึกในบัญชีแยกประเภทดังนี้ค่ะ วันที่ 30 มกราคม 25x9 กิจการได้จ่ายค่าสาธารณูปโภคเป็นอะไรคะ เป็นบัญชีเงินฝากธนาคาร ซึ่งบัญชีเงินฝากธนาคารก็คือชื่อบัญชีฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะคะ และเอามาจากสมุดรายวันหน้าที่ 2 ค่ะ ด้วยยอดเงินคือ 3,100 บาท และบัญชีถัดไปก็คือ บัญชีเงินฝากธนาคารรหัส 102 ก็ให้ทุกคนไปเปิดบัญชีแยกประเภทบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ แล้วรหัส 102 และตอนนี้เราจะบันทึกบัญชีเงินฝากธนาคารไว้ด้านเครดิตเท่ากับ 3,100 บาท เราก็ บันทึกไว้ด้านเครดิต เราก็เขียนวันที่ก่อนค่ะ ก็คือ 30 มกราคม ปี 2519 บัญชีเงินฝากธนาคารลดลงเพราะกิจการเอาไปจ่ายค่าสาธารณูปโภค มันก็คือชื่อบัญชีฝั่งตรงข้าม และก็ระบุว่าเอามาจากสมุดรายวันหน้าที่ 2 ได้ยอดเงินคือ 3,100 บาท เอาละค่ะ เห็นไหมคะ รายการนี้พอเราบันทึกซ้ำๆนะคะ เราเจอโจทย์บ่อยๆ มันจะทำให้เรารู้ว่าเราจะทำการวิเคราะห์ มันกระทบบัญชีอะไร แล้วมันจะเชื่อม ไปยังบัญชีแยกประเภทได้อย่างไรนะคะ ดังนั้นตอนนี้เราก็ได้มาบันทึกเสร็จสิ้นแล้ว ดังนั้นจากโจทย์ข้อ 7 ของนายโบนัสที่เปิดโบนัสขนส่งนะคะ เราก็จะได้ หน้าตาของสมุดรายวันทั่วไปตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนถึงวันที่ 30 มกราคมปี X9 มีทั้งหมดอยู่ 2 แผ่นก็คือ 2 หน้านะคะ และต่อจากนั้นเราก็จะได้ข้อมูลในส่วนของที่เป็นบัญชีแยก
และในส่วนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราได้สมุดรายวันทั่วไปครบแล้ว ต่อไปเราก็จะมาดูบัญชีแยกประเภทที่เราเรียงตามหมวดตั้งแต่หมวด 1 เงินสด หมวด 2 หนี้สิน และหมวด 3 ส่วนของเจ้าของหมวด 4 รายได้ และหมวด 5 ค่าใช้จ่าย ที่เรากรอกข้อมูลลงครบทุกบัญชีแล้วนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปมันจะเป็นกระบวนการหายอดคงเหลือด้วยดินสอหรือว่า pencil footing นะคะ หลักการไม่ยากเลยค่ะ เราเริ่มต้นบัญชีแรกก่อนก็คือบัญชีเงินสดนะคะ ตอนนี้เราจะมีข้อมูลทั้งผลที่ข้อมูลทางด้านเดบิตแล้วก็เครดิต หน้าที่สำคัญนะคะ ให้ทุกคนเตรียมตัวกดเครื่องคิดเลข ผลรวมของแต่ละด้านเอาไว้ค่ะ ซึ่งเราอาจจะเขียนด้วยดินสอเล็กๆเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ ไว้ข้างบน เพื่อที่จะได้ให้ทราบว่ายอดมันทั้งหมดแต่ละด้านเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ในส่วนของทางด้าน ผลรวมของเงินสดทางด้านเดบิตนะคะ จะมียอดอยู่ที่ 430,000 บาทใช่ไหมคะ
และรวมผลรวมทางด้านเครดิตจะเป็น 411,100 บาทนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาผลรวมด้านเดบิต 430,000 ตั้ง หักด้วยผลรวมที่อยู่ด้านเครดิต นั้นแสดงว่ามียอดคงเหลือด้วยดินสอด้านเดบิตเท่ากับ 18,900 บาท ดังนั้นตัวเลขที่มียอดคงเหลือจะเหลือด้านที่มียอดมูลค่ามากกว่านั่นเองนะคะ ก็หักกบลบกันตามปกติ ทีนี้ต่อไปเราไปดูบัญชีเงินฝากธนาคารนะคะ บัญชีเงินฝากธนาคารผลรวมทางด้านเดบิต 3 รายการจะรวมกันอยู่ที่ได้เท่ากับผลลัพธ์คือ 628,500 บาทนะคะ และผลรวมทางด้านเครดิต 2 รายการก็คือ 253,100 บาทนะคะ ดังนั้นพอเราได้ผลรวมด้านเดบิตและเครดิตมาแล้ว เราก็ทำการหักกบลบกัน เราพบว่ามียอดคงเหลือด้วยดินสอด้านที่มีค่ามากสุดคือด้านเดบิตใช่ไหมคะ ดังนั้นยอดคงเหลือด้วยดินสอก็เลยเหลือสุทธิเท่ากับ 375,400 บาทค่ะ อันนี้เป็นยอดคงเหลือด้วยดินสอของบัญชีเงินฝากธนาคารค่ะ ไปต่อค่ะ บัญชีลูกหนี้การค้าสังเกตค่ะ มียอดรายการด้านเดียวคือด้านเดบิตถูกไหมคะ ด้านเครดิตไม่มี ดังนั้นเราสามารถเขียนได้เลยค่ะว่า ยอดคงเหลือด้วยดินสอของบัญชีลูกหนี้การค้าอยู่ที่ 500 บาทนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อไปเราก็ทำต่อค่ะ ตั๋วเงินรับไม่มีผลรวมทางด้านเครดิตมีแต่ด้านเดบิต ดังนั้นเราก็พบว่ามียอดคงเหลือด้วยดินสอด้านเดบิตเท่ากับ 20,000 บาทนะคะ โอเค ทีนี้ไปต่อไปเราไปหายอดคงเหลือของบัญชีแยกประเภทเครื่องใช้สำนักงานนะคะ บัญชีเครื่องใช้สำนักงานนั้นไม่มี ตัวเลขที่เราบันทึกไว้ด้านเครดิต ดังนั้นมียอดคงเหลือด้านเดียวคือด้านเดบิต เราก็กรอกข้อมูลได้เลยค่ะว่ามียอดคงเหลือเท่ากับ 127,000 บาทนั่นเองนะคะ ต่อไปบัญชีแยกประเภทของรถบรรทุกนะคะ มียอดคงเหลือด้วยดินสออยู่ด้านเดบิตเท่ากับ 500,000 บาทค่ะนะคะ เราก็กรอกข้อมูลได้เลยนะคะ ต่อไปบัญชีเจ้าหนี้การค้านะคะ บัญชีเจ้าหนี้การค้า มีผลรวมทางด้านเครดิตด้านเดียว ซึ่งมีมูลค่าผลรวมทั้งสิ้นนะคะ ก็คือ 377,000 บาทค่ะนะคะ โอเค เราได้ในส่วนของเจ้าหนี้ บัญชีถัดไปคือบัญชีเงินกู้ระยะยาว มียอดคงเหลือด้วยดินสอทางด้านเครดิตเท่ากับ 200,000 บาทนะคะ แล้วก็มีบัญชีทุนนายโบนัส มียอดคงเหลือด้วยดินสอด้านเครดิตเท่ากับ 430,000 บาทค่ะ ในข้อนี้ไม่มีรายการที่เกี่ยวข้องกับบัญชีถอนใช้ส่วนตัวนะคะ เพราะนั้นก็จะไม่มีรายละเอียดของข้อมูลนะคะ ต่อไปบัญชีรายได้ค่าบริการขนส่งสินค้านะคะ เราจับรายการทั้งหมดที่บันทึกไว้ด้านเครดิตทั้งหมด 3 รายการรวมยอดเราได้ผลรวม มียอดคงเหลือด้วยดินสอของบัญชีรายได้ค่าบริการขนส่งสินค้าอยู่ที่ 67,000 บาทนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อไปเหลือบัญชีในหมวดของหมวด 5 ค่าใช้จ่าย เราจะสังเกตเห็นว่าหมวด 5 ค่าใช้จ่ายทุกรายการนั้นจะมียอดคงเหลือด้วยดินสออยู่ด้านเดบิตนะคะ ดังนั้นบัญชีค่าแรงงานทางตรงจะเหลือมียอดคงเหลืออยู่ที่ 3,800 บาท มีค่าเช่าสำนักงานมียอดคงเหลือด้วยดินสอด้านเดบิต 5,800 บาท ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงมียอดคงเหลืออยู่ด้านเดบิต 1,500 บาท และสุดท้ายบัญชีค่าสาธารณูปโภคมียอดคงเหลือด้วยดินสออยู่ด้านเดบิตเท่ากับ 3,100 บาท นี่ก็คือกระบวนการของการจัดทำหายอดคงเหลือด้วยดินสอของทุกบัญชีตั้งแต่หมวด 1 จนถึงหมวด 5 นั่นต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการจัดทำงบทดลองค่ะ โดยหลักการอันดับแรกบรรทัดที่ 1 เขียน ร้านโบนัสขนส่งค่ะ อันดับที่ 2 คือชื่องบค่ะ อันดับที่ 3 คือเขียนณวันที่ที่เราทำการเก็บรวบรวมข้อมูลคือณวันที่ 31 มกราคม 25x9 นะคะ แล้วต่อจากนั้นเราจะนำเอาบัญชีตั้งแต่หมวด 1 จนถึงหมวด 5 ค่าใช้จ่ายที่มียอดคงเหลือด้วยดินสอ แล้วนำมาลงในงบทดลองนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มบัญชีแรกกันนะทำให้ดูนะคะ บัญชีเงินสดมียอดคงเหลือด้านเดบิตใช่ไหมคะ เท่ากับ 18,900 บาทลงด้านเดบิตค่ะ ต่อไปบัญชีเงินฝากธนาคารมียอดคงเหลือด้วยดินสอเท่ากับ 375,400 บาท เราก็เอามาลงในงบทดลองนะคะ บัญชีลูกหนี้การค้ามียอดคงเหลือด้านเดบิตเท่ากับ 18,500 บาท และตั๋วเงินรับมียอดคงเหลือเท่ากับ 20,000 บาทนะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบทุกหมวด จนกระทั่งถึงหมวดที่ 5 ค่าใช้จ่าย แล้วสังเกตเห็นว่าหมวด 5 ค่าใช้จ่ายนั้นมียอดคงเหลือด้วยดินสออยู่ด้านเดบิตทุกบัญชี เราก็เอามาลงด้านเดบิตให้ครบทุกรายการนะคะ ขอย้ำอีกทีค่ะ เราจะเอาเฉพาะที่เป็นยอดคงเหลือด้วยดินสอที่เราหาในแต่ละหมวด เอามาลงในงบทดลอง ดังนั้นหลักการสำคัญของการ จัดเก็บข้อมูลที่จะเอามาลงในงบทดลองก็คือเอายอดคงเหลือที่เราหาไว้ในแต่ละบัญชี ว่ามันอยู่ด้านไหน เช่น หมวด 1 และหมวด 5 ส่วนใหญ่จะมียอดคงเหลือด้วยดินสออยู่ด้านเดบิต หมวด 2 และหมวด 3 จะมียอดคงเหลือด้วยดินสออยู่ด้านเครดิต ดังนั้นก็ให้ทุกคนเอา ยอดคงเหลือของแต่ละหมวดบัญชีนั้นเอามาลงในงบทดลอง และต่อจากนั้นเรารอลุ้นค่ะ ถ้าเราทำถูกต้องทั้งหมดแล้ว เรารวมผลรวมทางด้านเดบิตและเครดิต ผลรวมของงบทดลองทั้งด้านเดบิตและเครดิตต้องมีจำนวนเท่ากันนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์โจทย์ และก็การบันทึกบัญชี แบบจับมือบันทึกบัญชีทีละรายการของโจทย์โบนัสเลยนะคะ ดังนั้นก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะ
อย่าลืมแชร์ไปให้กับเพื่อนๆ เพื่อเรียนรู้บัญชีนอกห้องเรียน และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อมีคลิปใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับทุกแง่ทุกมุมของบัญชีทีละประเด็น ทุกคนจะได้ติดตามเรียนรู้บัญชีนอกห้องเรียน โดยบัญชีง่ายๆสไตล์กัญญาณัฐนะคะ